สวัสดีครับวันนี้แจ็คจะมาทำวุ้นไข่หน้ากะทิทำลงในถาด สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ด นิ้วเป็นเมนูสร้างอาชีพทำกินทำขายได้เริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกให้เราตั้งหม้ออย่าเพิ่งจุดไฟใส่น้ำเปล่าลงไป หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรก็คือ แปดสิบสี่ ช้อนโต๊ะครับ แล้วใส่ผงวุ้นลงไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่ง คนให้ละลายเข้ากัน แล้วให้เราแช่ทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลา สิบ นาที ถ้าเราไม่แช่ผงวุ้นเป็นเวลา สิบ นาทีเวลาเรานำไปต้มเนี่ยผงวุ้นจะละลายไม่หมดถ้าผงวุ้นละลายไม่หมดนะครับเสร็จออกมาเป็นวุ้นแล้วเนี่ยวุ้นของเราจะคายน้ำ ตอนนี้ก็แช่ผงวุ้นครบ สิบ นาทีแล้วนะครับให้เราจุดไฟขึ้นมาใช้ไฟกลาง แล้วคนให้ผงวุ้นละลาย คนบ้างพักบ้างก็ได้นะครับ ระหว่างนี้ก็เตรียมไข่ไก่เบอร์สองมาสามฟอง ตีให้แตกเลยครับ เตรียมรอไว้ก่อนนะ แค่นี้ก็พอครับ ตอนนี้ผงวุ้นก็ละลายหมดแล้วนะครับให้เราใส่น้ำตาลทรายลงไปสามร้อยกรัม ก็คือ ยี่สิบ ช้อนโต๊ะ คนให้น้ำตาลทรายละลายครับ ตอนนี้น้ำตาลทรายก็ละลายหมดแล้วนะครับให้เราใส่ไข่ไก่ลงไปได้เลย ค่อยๆหยอดลงไปเป็นเส้นนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันครับ ต้มอีกหนึ่งนาทีนะครับให้แน่ใจว่าไข่สุก พอครบหนึ่งนาทีแล้วให้เราปิดแก๊ส หลังจากที่เราปิดแก๊สแล้วนะครับให้เราแต่งกลิ่นมะลิลงไปเล็กน้อย หยดลงไปเลยครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน นำไปเทใส่ถาดครับ ถาดที่แจ็คใช้ในวันนี้เป็นถาดขนาด สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ด นิ้วนะครับสูงหนึ่งนิ้วครึ่ง เทลงไปเลยครับ แล้วก็ช้อนฟองออกครับ ปล่อยทิ้งไว้ให้วุ้นไข่เซ็ตตัวทีนี้เราไปเริ่มแช่ผงวุ้นทำหน้ากะทิได้เลยครับ ให้เราเตรียมน้ำเปล่าแช่ผงวุ้นมา สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรก็คือ สิบหก ช้อนโต๊ะ แล้วใส่ผงวุ้นลงไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่ง คนให้ละลายเข้ากันครับ ทำเหมือนกันกับวุ้นชั้นแรกเลยนะครับแช่ผงวุ้นทิ้งไว้ สิบ นาทีเพื่อให้ผงวุ้นอิ่มน้ำ วุ้นไข่ในถาดเริ่มเซ็ตตัวแล้วนะครับแต่ไม่แข็งมากแค่พอหน้าตึงๆแบบนี้นะครับ ด้านในยังนิ่มๆ ไปทำชั้นที่สองได้เลยครับ วุ้นชั้นที่สองของเราก็คือหน้ากะทินะครับให้เราตั้งหม้ออย่าเพิ่งจุดไฟ ใส่กะทิกล่องลงไป หนึ่งพัน มิลลิลิตรก็คือ หกสิบหก ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย สามร้อย กรัม ยี่สิบ ช้อนโต๊ะ เกลือป่น หนึ่ง ช้อนชาครึ่ง ตามด้วยผงวุ้นที่เราแช่น้ำไว้ ใส่รวมกันไปให้หมดเลยนะครับ จุดไฟขึ้นมาใช้ไฟกลาง คนให้ผงวุ้นและน้ำตาลทรายละลาย ผ่านไปเจ็ดนาทีผงวุ้นและน้ำตาลทรายก็ละลายหมดแล้วนะครับให้เราปิดแก๊สได้เลย ยกลงไปเทใส่ถาดครับ เทลงไปเลยครับ พอเทเสร็จแล้วก็ช้อนฟองออกครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้นะครับรอให้วุ้นเซ็ตตัวหรือใครจะนำไปเข้าตู้เย็นก็ได้ครับ ผ่านไปสองชั่วโมงวุ้นเซ็ตตัวแล้วนะครับ นี่แข็งตัวดีแล้วแจ็ควางไว้แบบนี้นะไม่ได้นำเข้าตู้เย็น ใช้เวลาสองชั่วโมงตัดออกจากถาดได้เลยครับ แจ็คก็ตักออกมาเป็นชิ้นๆแล้วนะครับวุ้นแยกชั้นกันสวยมากๆเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆชัดๆแยกชั้นกันสวยมาก ดูสีของวุ้นครับ วุ้นไข่ กับวุ้นกะทิ สวยงามนะครับ นี่ เห็นชัดๆทางบ้านลงไปทำตามกันดูนะครับเดี๋ยวจะชิมก่อน อือหือ อร่อย นี่ครับ อือหือสวยงามเป็นเมนูสร้างอาชีพได้นะครับทำกินทำขายได้เลยทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ